1
สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ ทุกท่านบอกได้เลยวันนี้นะครับ มีรถกระบะยอดนิยมนะครับหนึ่งเดียวในตองอูนะครับผมวันนี้เจอเจ้านะครับ isuzudmax ข้าวหลามตัดนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 นะครับ DDI นะครับปี 09 นะครับผม เป็นตัวยอดนิยมนะตอนนี้เลยครับคันนี้นะครับมาด้วยสีบรอนซ์ silver นะครับ สีหล่อๆขนาดนี้เลยครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้าใสปิ้งไฟตัดหมอกมีให้นะครับผมแต่เชิญชมรอบคันเลยครับไป นะครับวันนี้มือกล้องของผมกลับมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เมียคุมตัวอยู่ 5 วันนะครับผมจับรีดน้ำไม่หมดนะเมียบอกนะครับเที่ยวแต่ร้านคาราโอเกะนะฮะอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าคันนี้นะครับผมได้เป็นล้อลมดำนะครับโอ้โหเป็นล้อตัว X Series นะครับนี่รัดยางปี 2022 นะครับ คันนี้ภายนอกนะครับค่อนข้างสวยงามเลยฟิล์มดำมีให้นะครับแต่เชิญชมไปรอบๆคันเลยครับไปถึงท้ายไปถึงตูดมาเลยครับ นี่ นะครับ ภายนอกนะครับผมก็ประมาณนึงนะแต่ผมบอกว่ารถแบบนี้หายากแล้วราคาแบบเบาๆด้วยนะครับสำหรับภูมิรถสวยเดี๋ยวเชิญชมภายในเลยครับ คันนี้นะครับมาด้วยภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำแน่นๆกันเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 269,000 กว่ากิโลนะครับ หน้าจอมีให้ภูมิรถสวยไม่ต้องกลัวครับแอร์เย็นเพลงเพราะทุกคันนะครับคันนี้ถือว่าภายในก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ตามราคาตามอายุการใช้งานนะครับผม ภายในยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องกันเลยครับไป วันนี้ก็เป็นวันดีๆเช่นเคยนะครับ ฟ้าเปิดวันนี้นะครับฝนไม่มีนะครับ นี่คันนี้นะครับมาด้วยหน้าตาเดิมๆนะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับคานหน้าเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับผมนี่ห้องเครื่องถือว่าใสๆกิ้งๆเหมือนกันนะครับคันนี้ รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูไปก็พิจารณาอะไรไม่ได้นะครับ ขอเชิญชมเสียงเครื่องกันไปเลยครับ โอ้หวานเจี๊ยบนะครับเสียงเครื่องแบบหวานเจี๊ยบขนาดนี้บอกได้เลยว่าสุดแน่นอนนะครับ เครื่องแห้งๆเดินนิ่งๆนะครับ แล้วก็ โอ้โหบอกเลยว่า สุดคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเสียงเครื่องแล้วมาฟังเสียงราคากันนะครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า isuzu นะครับข้าวหลามตัดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ DDI นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SLX นะครับภายในไฟฟ้าแล้วนะครับผมปี 2009 นะครับ ผมขอเสนอราคาขายแค่ 169,000 บาท ย้ำ 169,000 บาทนะครับเงินสดลดได้เยอะตามสไตล์ภูมิรถสวยอยู่แล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ Line TikTok YouTube หรือทาง Facebook นะครับสำหรับวันนี้นะครับรถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ รีบๆกันนะครับทุกท่าน วันนี้กราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ